สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา มาติดตามภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดย ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ และหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด เดินทางไปเยี่ยมเยือน สอบถามข้อมูลฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัว และนำทุนการศึกษามอบให้แก่บุตรของครอบครัว กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพและเสียชีวิตตามดำริของผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวของกำลังพลที่ได้รับผลกระทบและความสูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา และจังหวัดปัตตานี ทั้งหมดนี้เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการลงพื้นที่ดูแลทุกสุขของกำลังพลค่ะ